อ่านะครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ผมมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับผม โดยให้คนดูเนี่ยนับว่าผม reload กระสุนไปแล้วกี่ครั้งนะครับผม ก็คนแรกที่ตอบถูกนะครับผมรับไปเลยห้าสิบทรูนะครับผมแต่ว่ารบกวนฟังกติกาแล้วก็อ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับ
Okay, let's go.
อ่านะครับผมก็กติกาก็คือถ้าหากผมเปลี่ยนแม็ก แบบนี้ ก็คือกระสุนยังเหลือสามสิบเก้าก็คือ reload ไม่เสร็จนะครับผมก็คือไม่นับนะ แต่ถ้าหากผมเปลี่ยนแม็กแบบนี้ อ่ะแบบนี้คือนับเป็นหนึ่งนะครับผม ก็ไปลุยกันเลย
Let's go.
ศึกษาศึกษา
เดินไปไหนดีนะที่มันจะโล่งๆเฮ้ย
อยู่บน
เป็นเฝ้าระวังนะ
Headshot.
พี่ต้องปาระเบิดตูดแล้ว
ที่ชอบไปบี
อยู่บนก่อน
เฮ้ยจะตาย โดนระเบิดพี่ เฮ้ยกลางกลางกลาง
เหมือนมันจะเข้า บี แล้วนะ มีบาเลตด้วยตัว พี อะ ซ้ายหน้าก็มั้ง ตรงกลาง
กลางเต็มเลยอะพี่บูม มันจะเข้าใต้คาเฟ่นะ เฮ้ย
ตกใจหมด อุ้ย ระวังหลังริชาร์ด
โอ้โห
ปาดมาเลย
บีเข้าพี่
กำลังวางให้
ระดับเทพอะ
Bomb has been planted.
วางบีหมดวางบี
มันอยู่ขวาเลย
มีบาเลตนะระวัง
โอ้
อืม
ไม่มาโฮให้รู้ไปนี่คือภาพกู
All right, let's move out.
ถ้าเขาไปอยู่ในเกมได้นะ
โอ้
จะเอาด้ามบาเลตตบ
อืม อ้าวใครตายอ่ะ
ชาร์จมันเอาเรื่อง
กลางกลางมีกลางมี แบบไปดูกลางก็ได้ผมดูตรงนี้ให้
อุ้ย มีบาเลต
กลางกลางกลางนี่ปะ รู้หนึ่ง เมาเมาเมาบุกให้เล่นที่ไหน มีเลือดป่ะ
แป๊บนึงพี่
บนมันเจ็บแล้วตัวเนี้ย
ยังไม่
สวยครับ
เอ้าเอ้า
ว้าว
ตัวเดียวอยู่ฐานครับ อยู่ฐาน
เดินเพลง
นู่นพี่
บนนะครับ
อยู่ยาวครับ อยู่ยาว
ยาวยาวยาว
โคตรเยอะเลยระวังนะริชาร์ด
สวย
เออ
โอ้ขา
เท้า
โชว์เล็บตีนทำไม
เท้า
มันกันขี้เลยนะ
มันโง่มันมันคิดไม่ถึง
โอ้ย
เอา
ครับ เฮ้ยยาวยาวเจ็บตัวนึง
ห้องกลางครับ ห้องกลาง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
สวย ไม่ต้องกลางระวังนะ
เออ โอ้ โดนลิงยิง
เข้าอยู่ครับ
ลิงก็มีหัวใจนะครับ
นี่
<laughs> โดนไปทีหนึ่ง
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ริชาร์ดโคตรเอาเลือดเลย
โอ้ย
เลือดเพียบเลยพี่
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน
ตอนนี้เจ็บแล้ว
ปลาสองเลย
บาเลตคู่ครับผม
ดักดัก
อู้
นัดเดียวเมานัดเดียวเท่านั้น
เออ นัดเดียวจริง
วันช็อตวันคิวพี่
อ่าฮะ พี่มั่นใจในตัวเมา น่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละ
เรามาลงไวดีกว่า
แล้วเธอออกไปแล้วเอ้า
ไปแล้ว
ไปอย่างเร็วเลย อุ้ย
อุ้ย เอ้ยโหโคตรโคตรโหดอ่ะ
ท็อปฟอร์ม
ริชาร์ด
โอ้ดีมนี่
ไม่ได้ละไม่ได้การ
ดีมดีมนี่บอกเป็นจุดเลยจุดไหนจุดไหนที่บอกเลย
เขาบอกว่าห้ามบอก
บอกเลย
พี่ระวังเบิด
ที่อยากรู้ว่าตรงไหนตรงไหนมั่งจริงๆต้องจุด จากมันนี่ดู ระวังนะ
ยืนนิ่งจังห้าดาว
ริชาร์ดหน้าหลุด
ตัวไก่ดีกว่า
เอ้ย
ตายแล้ว
ชาร์จตาย
ผีหลอกเลยไป ยี่สิบ
เฮ้ย
ไม่นะพี่ออย
โดนระเบิดเลย
เฮ้ย
อารมณ์มันเป็นยังไง
อ้าย โอ้
กัญชาที่กัญชากำลังจะไปนู่นเลย
บางอาจารย์ต้องมาแล้วไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว พร้อม ก็ตายกันนะ
หมด
โอ้ย
โอ้โหบังกระสุนนะเฮีย
<laughs>
กระโปรงเฮียบังอ่ะ
เดี๋ยว
ไปฆ่ามันเลยฆ่าเลย โอ้
ไป ว่างเปล่าเลย
เออ ระวังนะวะ รอดักนี่ไงเนี่ยมันต้องเข้าไปไปเลย นี่ นักแม่นระเบิดครับพี่บูมอ่ะ
อืม อยู่บน อยู่บน ยาวสองตัวพี่ยาวสองตัว
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหยับยับ
โอ้ย ผมหมด
อยู่ข้างบนครับตัวท้ายอะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอ้า
ร้อย
โดนได้ไง อ๋อมาเก็บปืน
ข่าวโฟ ตายแล้วเนี่ย
จังหวะตะกี้เกาะร้อยก็ตายแล้วนะครับ
ร้องก็เล่นได้โดนระเบิดด้วยเถอะ หนึ่งสองสาม บึ้ม ไม่โดนแล้วว่ะตอนนี้ ไอ้ต้องซื้อแบบซื้อไอเทมระเบิดเลยว่ะสักลูกนึงเอ้ยสัก เออเป็นสองลูกแบบว่า เอาแบบเลยอะไรว่าไอ้ตรง
เรียกว่าระเบิดระเบิด
เอาระเบิดกู้ดีกว่า กู้สองสองลูก แล้วก็เพิ่มอีกสี่ลูก
เฮ้ย โอ้โห ยับ
ไปโดนไปโดนไอทีม
บาเล่
ตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
บาเล่น้ำมดระวังนะครับ
อันที่สิบ
ทันแล้วไม่ทันอีกทีมก็ เพิ่ม
ว่าคิงมันมีเพิ่มเลือดมีไปเลยเหรอ
เพิ่มไปแล้ว
เอาเพิ่มไปแล้ว
โดนโดนประเด็นยิงอยู่เนี่ยเลือดละเกินหลอด
ใช้เลือดได้เปรียบมาก
อืม อยู่มุมเลยอ่ะ พี่เราไม่ต้องดันได้มั้งเราดูเวลา
ก็อยู่เนี่ยแหละ ก็อยู่เนี่ยแหละ
เกมเหรอ
อือหือ
โอ้ย ไปหาก็ตายแล้วตอนนี้
เราเราอยู่อย่างนี้แหละพี่อยู่อย่างนี้แหละเราเฝ้าไว้
ดึงดึงเกมเลย
เดี๋ยวเวลามันดัน อยู่เกินสองตัวเลยอะ
เพิ่มเมาแล้วนั่นแหละเพิ่ม
อยู่บนตัวอยู่บนตัว
ที่รอ
สวยเหลือตัวเดียว อยู่กลางเลยพี่ยิงไปเลย เฮ้ยยิงไปเลยยิงไปเลย โอ้โห
โอ้
ไม่ไหว
มดเอาอีกแล้ว
มีคน
เอาอีกแล้วนะ
<laughs>
All right, let's move out.
เออ กำลังจะได้หัวเลย
เลือดเลือดเลือดเหลือสิบอะ
ใจมันร้อนไงใจมันร้อน
บี น่าจะเยอะครับทุกคนน่าจะโถมบี
โอ้ดันดันดัน
ร้อนลน
โอ้ย
เฮ้ย
เออ
อืม ไอตัวเนี้ยมันเกาะไม่ใช่ว่าคือไอตัวพี่อะ
ไอ้ระเบิด โดนระเบิด ไอ้โดนระเบิด
นี่ลิงยิง นี่ ลิงเก็บหมดเลยอ่ะ พี่ลิงเกินไปปะครับ
โอ้โห
<laughs>